เรามีไป
มหาประโยชน์เก้า
สาธุสาธุ
เป็นยังไง
ไปเลยวันนี้ยุ่งหน่อย วันนี้ยุ่ง กำลังจะรบกัน ทหารไทยตายไปหลายคนแล้ว
นั่งเก้าอี้ก่อนเด้อนั่งเก้าอี้ก่อนเด้อ
7-8 คนได้รุ่นใหม่นะรุ่นเก่าไม่นับนะรุ่นเก่าคน10 กว่าคนเนี่ยคนราษฎรตาย วันนี้ทหารล้วนๆเลย มา7 คน เราปล่อยให้เขายิงไปก่อน มันชัดเจนว่ากำลังแก เราใหญ่กว่า รังแกเรายิงเรา โอ้โห ใจยุทธวิธีเนี่ย ในทั่วโลกเขาประณาม พรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้ สามตะกร้า ชัดเจนนะวันนี้ สี่ห้าหกตะกร้า ฝ่ายเดียวทั้งศาลทั้งประกาศกฎอัยการศึกหมดเลยเนี่ย กฎอัยการศึก กฎอัยการศึกไม่เคย อนุญาตให้ทหารทำได้เต็มที่ไม่ต้องขออนุญาต จำกัดสิทธิ์ในการออก ไปไหนค่ำคืนเนี่ย
กำลังลำเลียงผลไม้นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับนี่ เด้อนะครับ
ពីតកាយអត់លោកพี่ អាហ្នឹងគឺពីของតកា
นี่ก็ตรงนี้ยัง
ยิ่งเอาเลย
មួយของតកា
อย่างนี้นะไปถึงนู่นเลย ไม่ถึง
คืนมาสามก็เหลือคืนมาสามก็เหลืออันนี้สี่นาที40เหลือ40ตะกร้า
คุณโยมวนิดานะครับ คุณโยมสุวรรณา คุณโยมมานัทนะครับ พร้อมลูกหลานญาติพี่น้องนะครับ กราบอาราธนา พระอาจารย์พระครูบดิกานุเพียรนี่นะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเขาบ่อเดินทางมารับเอาผลไม้นะครับนี่ นะครับ บรรทุกไว้เต็มรถเลยนะครับลำบากใจผู้เลี้ยงนะครับ เลี้ยงทุเรียนก่อนและเลี้ยงกล้วยเลี้ยง นะครับ สงสัยจะได้นอนบนหลังคาแล้วนะครับ ตอนกลับนี่นะครับนี่
ท่านไปเอา
หรือจะอยู่ที่นี่เลยนะครับ ให้คนขับรถอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับ ช่วยงานอยู่ที่นี่นะครับนี่
แล้วลำไยกันหลายวันขนาด เนี่ยสองอย่าง
นะครับ
ลองกองพอไหวหน่อย
นี่นะครับกำลังจะเลียงขึ้นรถนี่ลองกองนะครับ
มีใจ มีลูกวัดเยอะแบ่งไปถึงแบ่งไปทั่วเลย
นะครับ
ลำไยเจ๊แขกซื้อเจ๊ตีมา
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พอไปถึงวัดก็จัดแบ่งถวายไปวัดต่างๆ ใกล้ๆนะครับ อนุเคราะห์นะครับ วัดต่างๆ บางครั้งก็ทำข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ ไปถวายพระนะครับ ครั้งที่ผ่านมานี่ไปทั่ว นะครับ ตำบลหนองแก้วเลยนะครับ ไปถวายนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ได้ไปอยู่นะครับ เก็บวิดีโอไว้นะครับ ทำให้แม่ขาวแม่ชีทำข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ แล้วก็นำไปถวายวัดต่างๆ นะครับนี่ เด้อนะครับ คงจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ ค่อยจะได้เดินทางนะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อสองท่านด้วยกันนะครับ ไม่รู้แม่บ้านจะนอนหลับหรือเปล่านะครับ <laughs> กับพ่อชองนะครับ พ่อวี พ่อชอง แล้วก็พ่อชัยนะครับ แน่นขนาดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแน่นด้วยคนบรรทุกหรือว่าแน่นด้วยอะไรนะครับนี่
โลละ 80
ใส่เนาะ หม่องสินอนบาดนี้เนาะ
มีครับอาจารย์
นะครับ มีแต่บัตรยืนนะครับ ไม่มีบัตรนอนนะครับ ตั๋วนอนนะครับนี่
รออยู่นี่นะ เดี๋ยวผมไปเอากระบะ เอาปิกอัพกลับมา
เจ้า ไอ้เจ้าแล้วถ่ายอยู่นี่ คนบ่มีลูกบ่มีเมียถ่ายนี่ละ
บ่ได้เด้ บ่ได้เด้ ผู้อยู่บ้านถ่ายอยู่
เออ นะครับ ตอนมาแล้วนอนสบายเลยนะครับ แต่ตอนกลับนี่ต้องทำตัวให้รีบๆ นะครับ รีบร้อนนะครับ ขั้นตอนการลำเลียงนะครับ แน่นรถเลยนะครับ ฉันภัตตาหารเช้าก่อนแล้วค่อยจะเดินทางกลับนะครับ คงจะถึงประมาณสัก 2-3 ทุ่มนะครับ นี่อากาศด้วยตัวเองนะครับ
บ่ปานนั้นครับ บ่ปานนั้น
เป็นจังได๋สิเหยียบคักบ่เยอะนี่
เพื่อให้บ่เกิน
นะครับ นะครับ โชเฟอร์คิดถึงลูกคิดถึงเมียนะครับ ก็จะเหยียบให้เต็มที่นะครับ <laughs> นะครับ โดยเฉพาะโยมพ่อชัยนี่นะครับ ขับไปตรงไหนก็ไม่ไปนะครับ ลงแต่หลุมนะครับ <laughs> นอนหลับอยู่ก็สะเทือนนะครับ
ครับ อยู่บ่มีหลุมมายัน ของหนักๆ แบบนี้บ่มีสะเทือน
จักมันเป็นจังได๋ หม่องใดหลุมได้หลาย รถพาแต่รถไปลงได้ยังเนี่ย นอนก็บ่หลับ <laughs> นะ โยมพ่อวีนี่ดีหน่อยนะครับ นี่ไม่ไปปาหลุมเท่าไหร่นะครับ มาทางดีนะครับ